แล้วค่ะพี่น้องเอ้ย ยังไม่ลงยังกัน เมื่อคืนนี้มาขอเลขดีว่ามี เถียงนาอยู่กลางป่าเนาะพี่น้องเนาะ นะคะพี่น้องค่ะเศร้ามากค่อยได้เมื่อ เพื่อ FC แฟนช่อง น้องเอ้ย ตม ปูไปแล้ว รถปูนำ
ขึ้นนี่ก็ได้มั้งพอ
ฮะ
ขึ้นไปนี่ก็ได้
เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ดีกว่าพรจะได้ถ่ายคลิปด้วย ค่ะปูกับสมบุกสมบันพี่น้องเอ้ยค่ะ ปูกับสมบุกสมบัน พามาเอาเลข รถสิไปได้บ่บุ มันต้องพุ่งไปเร็วๆเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ มันเป็นสูบ แล้วก็มีรถ FC นำหลังอีกคันหนึ่งเด้อพี่น้อง ตัวเลขกลางป่าใหญ่พี่น้อง
ปูติดแล้ว
ไปได้แล้ว ไปได้ ของปูติดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ไปได้อยู่พี่น้องไปได้อยู่ ติดติดพี่น้องติด นี่แหละค่ะเช้ามากค่อยได้ออกไปเนาะออกกลางคืนมันมืดแห้งพี่น้องเอ้ย เพื่อ FC แฟนช่อง แต่เบิดเปิดเลยพี่น้องเอ้ย นะ กำลัง โอ้จวดไปซั่น โอ้ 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 <laughs> สุดยอดพี่น้อง สุด สุดยอดสุดยอด
ยี่ห้อนี้ต้องไปหาซื้อทุกคันแล้วเหรอ
หาซื้อ โอ้โอ้โอ้หัว คันเฮาออกหน้าปูสิไคหน่อย เส้นทางไปขอเลขได้อนี่พี่น้องเอ้ย ค่ะเพื่อสิได้ตัวเลขแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ บ่อนใดเข็ดบ่อนใดขวางบ่อนใดแม่นเนาะค่ะ ปู่ก็พามาขอฝาก FC เนาะค่ะ ขอนำพญา สามพญาผีเด้อค่ะพี่น้องเด้อเลขตัวนี้ขอมาจากสามพญาผีเนาะค่ะพี่น้อง ก็ซึ่งมานอนเอาเบิดมือเบิดคืนเอาเบิดคืนเนาะพี่น้องเนาะ นอนขอเลขอยู่เบิดคืน ดีว่ามีทางทีมงานเจ้าภาพ ค่าขาย30,000เพิ่นมานำเนาะพี่น้องเนาะ สิ ทุลักทุเลในจักหน่อยเนาะค่ะ เพื่อ FC แฟนช่องแล้วก็เฮ็ดได้เบิดพี่น้องเอ้ย อยากให้ FC แฟนช่องถือ เลขรางวัลที่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อยู่ไสก็บ่ ไหวสิฟันฝ่าอุปสรรคมาเอา ตัวเลขแนวทางฝากตอนผู้รถปูทางหน้าพุ่นนะคะพี่น้อง ทุลักทุเลแอดกับหัวฟัดหัวคุ้ยไปนี่ละพี่น้องเอ้ย หัวฟัดหัวเวียงนะคะพี่น้องค่ะ นั่งอยู่ทางท้าย ถ่ายความ ลำบากมาเอาเลขฝากตอนพี่น้องเนาะค่ะว่าเป็นจังไดแน่เนาะค่ะผู้ที่คอมเมนต์มาโจมตีหรือว่าคอมเมนต์มานั่นมานี่เนาะค่ะพี่น้องให้เบิ่งเอาเด้อค่ะ ค่ะคันบ่คอมเมนต์บ่ ดีก็บ่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เด้อ พี่น้องเอ้ย โอ้โอ้ ปูนำหน้าพี่น้อง ทางนี้สิทุลักทุเลนี่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ยอะอุ้ยอะ เจนี่เป็นเจปลาเด้อค่ะนี่ เออหัวโคก เบิ่งเลยพี่น้อง เบิ่งปูสิไต่ไปได้บ่พี่น้องเอ้ย ความ จับดีๆ ก็พี่น้อง หัวโขกเล็ก
มันคือไปทางเก่าคือ ทางที่ไต่ขึ้น
บอกไป ต้องไปทางเก่าเพิ่นเมื่อคืนนี่
โอ้โห
โอ้ ได้ขึ้นได้เลย นะพี่น้อง ถ้าพลาดเนี่ยก็คือทางนั้นเป็นโศกเลยเด้อพี่น้อง แต่พอหลุมรถ ใจบ่เกินร้อยบ่ได้มาพี่น้องเอ้ย ต้องใจเกินร้อยค่อยได้มา เอาสุดปิดให้นะลูก ค่ะพี่น้องคะ สำหรับตัวดีตัวเด็ดของปู่บุญมี หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ได้เลยเนาะค่ะ 8292 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักจัดขัดผ่านค่ะพี่น้องค่ะ